สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้อีกแล้วนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่สวนอินทผลัมนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการที่จะ ขุดร่องรอบทรงพุ่มของอินทผลัมนะครับ เราจะขุดยังไงนะครับ การขุดร่องรอบทรงพุ่มของอินทผลัมเนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์มากสำหรับ เวลาที่เราจะเปิดน้ำหรือว่าเราจะใส่ปุ๋ยนะครับ การดูแลต้นอินทผลัมก็จะง่ายขึ้นนะครับ หลายๆสวนอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันไป ก็แล้วแต่ว่าแต่ละสวนจะดูแลยังไง ในสวนอินทผลัมนะครับ แต่นี่คือวิธีที่ เกษตรสั่งได้ทำเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่า ร่องรอบทรงพุ่มอินทผลัมเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงแล้วมีวิธีบริหารจัดการยังไงนะครับ ไปเลยครับ ครับ เรามาดูกันว่า ร่อง ที่เราขุดรอบทรงพุ่ม ของอินทผลัมเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ที่ทางสวนเกษตรสั่งได้ที่ทำก็คือ รอบทรงพุ่มของต้นอินทผลัมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะเป็นร่องแล้วก็มีเป็นคูน้ำ ขุดรอบเอาไว้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาที่เราเปิดน้ำเนี่ย น้ำก็จะขังบริเวณ ใน ร่อง ที่เราเตรียมมาไว้ตรงนี้นะครับ บางสวนอาจจะ ใช้ระบบน้ำหยดนั่นก็จะดีมากๆเลยครับ ถ้าหากว่าเราสามารถทำระบบ น้ำหยดได้นะครับ แต่ว่าที่สวนเนี่ยจะใช้ระบบเปิดน้ำใส่ก็จะขุดร่องเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยเราก็จะใส่ ตาม รอบทรงพุ่มนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราปลูกในระยะที่ค่อนข้างจะถี่กันก็คือ4 คูณ 4 เมตรนะครับ เมื่อต้นอินทผลัมโตขึ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่า ร่องเนี่ยจะชิดกันชนกันเลยนะครับ พูดได้ว่าเวลาอินทผลัมต้นโตขึ้นเนี่ยนะครับ รากของเขาเนี่ย จะกระจายทั่วแปลงเลยนะครับ นี่คือ เป็น พันธุ์บาฮีนะครับ จากเนื้อเยื่อ เราจะขุดร่องเอาไว้ คือเดิมทีที่เราปลูกต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็จะ ร่องรอบทรงพุ่มก็จะเล็กพอ ทุกปีที่ต้นโตขึ้นเนี่ย รอบทรงพุ่มก็ต้องขยายออกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ขยายออกตามขนาดของ ลำต้นตามรัศมีของก้านใบ ของ อินทผลัมนะครับ ตามทรงพุ่มของอินทผลัมหรือตามก้านใบนะครับ ตามที่ ก้านใบตกนะครับ อย่างต้นนี้นะครับก็จะมีร่องน้ำอยู่ บริเวณ ปลายใบพอดีนะครับท่านผู้ชม ขุดเอาไว้ เรามาดูว่าการให้น้ำของสวน เกษตรสั่งได้เนี่ยนะครับ ใช้ระบบเปิดน้ำ ขังเอาไว้นะครับ แต่น้ำที่จะขังใน ร่องเนี่ย จะขังไม่นานนะครับ ไม่นานก็ประมาณไม่ถึง10 นาทีน้ำก็ยุบแล้วนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินทราย น้ำยุบลงไปข้างล่าง น้ำไม่ได้แช่นาน ไม่ได้แช่หรือว่าขังจนท่วมราก จนต้นอินทผลัมเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ ใช้ระบบเปิดน้ำ เวลาใส่ปุ๋ยเราก็ใส่รอบทรงพุ่มได้เลย5 วันถึง 7 วันนะครับ เปิดน้ำครั้งหนึ่ง แล้วแต่ นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ร้อนจัดๆเนี่ย อาจจะขยับมาหน่อย อาจจะ4 วัน ก็ส่วนน้อยก็จะดูแลได้ประมาณนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าปลูกปริมาณเยอะก็อาจจะเป็นระบบ อาจจะใช้ระบบน้ำหยด หรือสปริงเกอร์แล้วแต่สะดวกของแต่ละสวนนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะของการขุดร่อง การขุดร่องรอบทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ร่องจะชิดกันนะครับ จะให้ดูต้นที่ ต้นใหญ่ๆหน่อยก็จะยังไงจะเป็นลักษณะนี้4x4 ใบก็จะเกยกันอย่างนี้นะครับ ลักษณะใบจะเกยกัน ก็ลองดูท่านผู้ชมว่า จะปลูกระยะไหนที่จะเหมาะสมที่สำหรับการบริหารจัดการของเราเองนะครับ สำหรับของเราเองสวนของเราเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ให้เหมาะสมนะครับ เรามาดูต้นนี้ท่านผู้ชม ก็ปีที่แล้วที่ขุดร่องน้ำเอาไว้นะครับ ตอนนี้ใบก็เลยมาถึงขอบ นะครับ ปีละครั้งในการขยายร่องนะครับ ปีละรอบจนกว่าจะ ร่องจนกว่าต้นอินทผลัมเนี่ย จะโตหรือว่าพื้นที่เต็มที่เราไม่สามารถขยายได้แล้วแล้ว ก็คือพอก็คือหยุด เราก็ ขยายแค่ ที่เราสามารถทำได้นะครับ อันนี้จะยังขยายได้อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะ สาธิตท่านผู้ชมดูว่า เราจะขยายร่องยังไงนะครับ สำหรับต้นนี้อินทผลัมต้นนี้โตขึ้น โตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับจะเห็นว่า ปลายใบเนี่ย เลยขอบ ของคู ร่องน้ำที่ขุดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะขยายร่อง รอบทรงพุ่มของอินทผลัมกันท่านผู้ชมไปลุยเลยครับ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับลักษณะการขุด ร่อง รอบทรงพุ่มของต้นอินทผลัมนะครับ ง่ายต่อการที่จะ เปิดน้ำให้น้ำนะครับใส่ปุ๋ย ทำไมต้องรอบทรงพุ่มนะก็เพราะว่าระบบรากเขาจะยาวออกมานะครับ ใบที่ตกมาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าด้านนี้ก็จะ ขยายต่อไม่ได้แล้วก็คือติดท่อน้ำแล้วนะครับ จะประมาณนี้สำหรับต้นนี้สำหรับเนื้อที่จำกัด เมื่อเราขยายต้นนี้ออกมาก็จะชนกันพอดี สำหรับ ทรงพุ่มของต้นนี้นะครับเมื่อขุดร่องน้ำก็จะชนกันพอดี นะครับ ต้นนี้ก็ต้องขยายเพิ่มอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็จะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการขุดหลุม ขุดร่องน้ำใต้ทรงพุ่มของอินทผลัมนะครับ ก็ง่ายสำหรับการดูแลนะครับ เนื่องจากว่าสวนมีพื้นที่จำกัดประมาณไร่หนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะปลูกระยะที่ค่อนข้างจะถี่กันนะครับ การบริหารจัดการก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในพื้นที่ถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ เยอะ หรือว่าการปลูกในระยะห่างที่ประมาณ7x7 หรือว่า 8x8 ก็จะ การบริหารจัดการก็จะง่ายนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เตือนว่ามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ